แนวทางประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ปี 2566 4 คู่วันนี้เริ่มต้นกันที่ Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Leeds United คู่นี้เนี่ยผมมองว่าไม่ต่ำกว่า 3 ลูก ฟันธงสูง 2.5 คู่ที่ 2 สเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนซิตี้เกมนี้แมนซิตี้ต่อ 1 ลูก ผมมองว่าไม่เป็นปัญหาฟันธงต่อแมนซิตี้ คู่ที่ 3 นะครับไปกันที่กันโซเซเรียอาสเปเซียเจอกับนาโปลีนะครับนาโปลีผลงานตอนนี้เนี่ยดีมากๆเกมนี้ไม่ต่ำ2ฟันธงต่อนาโปลี ส่วนคู่สุดท้ายนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นโอลิมปิกมาร์เซยนะครับเปิดบ้านเจอกับนีชนะครับมาร์เซยตอนนี้ผลงานดีมากเล่นในบ้านด้วยมองว่าอย่างต่ำต้องมี 1 ลูกฟันธงต่อไปที่โอลิมปิกมาร์เซยนะครับสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ